จะเป็นอย่างไรถ้าหากพวกเขาต้องเอาชีวิตรอดในห้างสรรพสินค้าท่ามกลางทะเลหมอกสุดอันตราย ที่ภายในนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่เป็นปริศนา พวกเขาจะจัดการกับปัญหาในครั้งนี้ด้วยวิธีไหน ไปติดตามดูกันได้เลย แต่ก่อนอื่นผมขอเก็บค่าตั๋วคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลงสปอยหนังนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นมาที่คืนหนึ่ง ณ บ้านของเดวิดพระเอกของเรื่อง ในวันที่ฟ้าผ่าอย่างรุนแรงเหมือนจะมีพายุเข้า ในขณะที่พระเอกกำลังมองออกไปที่หน้าต่าง เพื่อดูถึงความรุนแรงของพายุ ไม่ทันไรนั้นก็ได้เกิดฟ้าผ่า และต้นไม้ขนาดใหญ่ในสวนหลังบ้าน ก็ได้ล้มลงมาทับบ้านของพระเอก ภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนเช้า ต้นไม้ขนาดใหญ่นี้ทำบ้านของพระเอกเสียหาย เขาจึงได้คิดที่จะเข้าไปในเมือง เพื่อซื้ออุปกรณ์และจัดการมันก่อนชั่วคราว ในขณะที่พระเอกกำลังคุยอยู่นั้น บิลลี่ลูกชายของเขาก็ได้วิ่งเข้ามาด้วยความตื่นเต้น เขาได้ชวนให้พระเอกไปดูที่โรงจอดเรือ พระเอกจึงได้เดินตามไป ก็ได้เห็นว่าโรงเรือนั้นได้พังยับลงไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ของเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ พวกเขาได้คุยกันไปสักพักก็ได้เห็นว่ามีหมอกประหลาดที่ถูกพัดลงมาจากภูเขา มันได้เคลื่อนที่เข้ามาใกล้บ้านของพวกเขา ซึ่งหมอกนี้เป็นหมอกประหลาดที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อน นับตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้ เมื่อพูดเสร็จแฟนสาวก็ได้บอกให้เดวิดเข้าไปคุยเรื่องค่าเสียหายกับเพื่อนบ้าน และพยายามอย่ามีเรื่อง เนื่องจากพวกเขาเคยมีปัญหากันมาก่อน และเพื่อนบ้านก็เป็นทนายหัวหมออีกด้วย เดวิดตอบตกลงและได้เดินเข้าไปคุยกับเพื่อนบ้าน ในตอนแรกดูเหมือนเขากำลังจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวกับต้นไม้ที่กำลังล้มทับพวกนี้ เดวิดได้เห็นว่ารถของเพื่อนบ้านคนนี้โดนต้นไม้ทับ ก็เลยแสดงความเสียใจ เพื่อนบ้านที่เริ่มอารมณ์เย็นขึ้นก็ได้ตอบตกลงว่า จะเอาใบประกันค่าความเสียหายไปให้ทีหลัง และถามกับพระเอกไปว่าเขาจะเข้าไปในเมืองใช่หรือไม่ และได้ขอติดตามพระเอกเข้าเมืองไปด้วย พระเอกจึงตอบตกลง และทั้งคู่ก็เข้าไปในเมืองด้วยกัน ระหว่างทาง พวกเขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับโครงการของทหารที่ชื่อ Arrowhead มีข่าวลือว่ามันเป็นโครงการเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว แต่เอาโครงการขีปนาวุธมาบังหน้า หลังจากพูดคุยกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มดีขึ้นเล็กน้อย และพระเอกก็ได้รู้ชื่อของเพื่อนบ้านของเขาว่ามีชื่อว่านอร์ตัน เมื่อมาถึงห้าง พวกเขาก็ได้พบว่ามีผู้คนเข้ามาซื้อของเพื่อกักตุนกันไว้มาก เนื่องจากพายุที่เข้ามาทำให้ไฟดับ เดวิดก็ได้เข้าไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในห้าง ตอนนี้เหมือนจะมีมาตรการฉุกเฉิน เหล่าทหารที่กำลังได้พักวันหยุดก็ถูกเรียกตัวไปประจำการในพื้นที่ ไม่ทันไรเสียงเตือนภัยก็ดังขึ้น มีชายแก่วิ่งมาด้วยความหวาดกลัว เขาพูดและเตือนให้คนออกห่างจากหมอก เพราะมันมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน คนไม่เชื่อก็ได้วิ่งเข้าไปเพื่อกลับไปที่รถ แต่สักพักก็ได้มีเสียงกรีดร้องออกมา ทำให้พวกเขาได้ทำการปิดประตูห้างเอาไว้ทั้งหมดต่อมาได้มีแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เลยทำให้ผู้คนคิดว่าโรงงานที่อยู่ในพื้นที่นั้นระเบิด ในตอนนี้ทุกคนได้พยายามบอกให้สงบกันไว้ก่อน แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอได้ขอออกจากห้าง เพื่อที่จะกลับบ้าน เพราะลูกของเธอนั้นอายุยังน้อย และอยู่บ้านกันเพียง2คน สุดท้ายเธอก็ได้เดินออกไปและหายเข้าไปในหมอก ในตอนที่อยู่ในห้าง พวกเขาได้แต่นั่งรอสถานการณ์ให้ผ่านไปอย่างเดียว และได้มีบางคนเริ่มพูดถึงการไถ่บาปของพระเจ้า แต่ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจ พระเอกที่ต้องตามหาผ้าห่มเพื่อให้ลูกชายได้นอนนั้น ก็ได้เข้าไปดูที่หลังร้าน และพบว่าเครื่องปั่นไฟนั้นกำลังพัง ไม่ทันไรเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างที่มีขนาดใหญ่ กระแทกประตูเหล็กหวังที่จะเข้ามาภายในร้าน เขาจึงได้ตามคนมาดู แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ พวกเขาพยายามเปิดประตูหลังร้านเพื่อที่จะไปซ่อมเครื่องปั่นไฟ ถึงแม้พระเอกจะห้ามไว้ก็ตาม พวกเขาที่ไม่เชื่อก็ได้ทะเลาะกับพระเอก และดึงดันที่จะเปิดประตูให้ได้ เด็กวัยรุ่นจึงอาสาที่จะออกไปซ่อมเอง พอเปิดประตูออกมา พวกเขาก็ได้มองออกไปข้างนอก ก็ไม่พบกับอะไรเลย มันมีแต่หมอกที่บดบังทัศนวิสัย และความว่างเปล่าเท่านั้น พวกเขาจึงได้เผลอตัวและหัวเราะพระเอก ไม่ทันไรนั้นก็ได้มีหนวดของตัวประหลาดดึงขาของวัยรุ่น และหวังที่จะดึงเขาออกไปกิน พระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงพยายามช่วยเอาไว้ แต่พวกที่หัวเราะพระเอกก็ได้แต่กลัวและถอยหลังออกห่าง ตอนนี้วัยรุ่นคนนั้นก็ได้โดนหนวดขนาดยักษ์ลากเขาเข้าไปกินในหมอกเป็นที่เรียบร้อย พวกพระเอกจึงได้ตัดสินใจปิดประตู และฟันหนวดที่เหลือของพวกนี้ให้ขาดออก เพื่อที่จะได้ปิดประตูให้ได้ เมื่อได้สติ คนที่หัวเราะพระเอกก็ได้เข้ามาขอโทษ และอ้างเหตุผลต่างๆ ว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นตัวแบบนี้ที่พระเอกพูดถึง พวกเขาเศร้ากันมาก และตัดสินใจว่ายังไม่ควรบอกให้คนในร้านรู้ว่ามีตัวประหลาดพวกนี้อยู่ในหมอก เพื่อกันไม่ให้คนแตกตื่น พระเอกที่ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ก็ได้ตัดสินใจเล่าให้นอร์ตันฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เขากลับไม่เชื่อ และคิดว่าพระเอกโกหก เนื่องจากพวกเขาเคยทะเลาะกันมาก่อน คนในร้านได้ยินเสียงดัง เลยเริ่มเข้ามาดูเหตุการณ์ พระเอกเลยจำใจเล่าให้กับทุกคนฟัง พวกเขาต่างไม่เชื่อกันทั้งนั้น พระเอกเลยตัดสินใจเลือกคนที่เชื่อถือได้เข้าไปดูหนวดของสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างในร้าน แต่นอร์ตันนั้นยังไม่เชื่อและไม่ยอมเข้าไปดู ในตอนนี้เจ้าของห้างได้เข้ามาเห็นหนวดและตกใจเป็นอย่างมาก ไม่ทันไรมันก็สลายเป็นของเหลว พวกเขาที่ได้เห็นจึงได้ออกมาและบอกให้กับทุกคนเตรียมการรับมือกับสัตว์ประหลาดพวกนี้ ด้วยการนำกระสอบต่างๆมาเรียงกั้นประตูกระจกเอาไว้ พวกเขาได้หาอาวุธทุกอย่างที่หาได้ ก็ได้รู้ว่ามีปืนอยู่กระบอกหนึ่ง และหาว่าใครสมควรที่จะใช้มัน ออลลี่ที่เป็นพนักงานในห้างก็ได้เสนอตัว เพราะเขาเคยเป็นนักแม่นปืนมาก่อน ต่อมานอร์ตันได้โวยวายเพราะเขาไม่เชื่อพวกพระเอกว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่จริง และชักชวนให้คนอื่นออกไปเพื่อที่จะหาคนที่มาช่วยเหลือ พวกเขาได้ตัดสินใจเดินไปที่หอกลางเมือง และหายเข้าไปในหมอก พี่หนวดที่อาสาจะออกไปเอาปืนลูกซองที่อยู่ในรถข้างนอก ก็เลยตามออกไป เขาได้ผูกเชือกไว้กับตัว และเดินออกไปได้สักพัก เชือกที่มัดไว้ก็เริ่มตึงและเหมือนว่ามีตัวอะไรลากเขาไปด้วยความเร็วสูง จนพระเอกที่จับเชือกเอาไว้ต้านไม่อยู่ สักพักพวกเขาก็ได้ลากพี่หนวดกลับมา แต่ตอนนี้ที่กลับมามีเพียงแค่ครึ่งท่อนล่างของลำตัว เหตุการณ์นี้มันยิ่งทำให้ผู้คนที่อยู่ในห้างเชื่อและหวาดกลัวขึ้นเรื่อยๆ เวลาก็ได้ผ่านไปในตอนกลางคืน พวกเขากำลังเพลียก็ได้ตกใจอีกครั้ง เนื่องจากมีฝูงแมลงประหลาดขนาดยักษ์บินเข้ามาเกาะกระจก พวกเขาได้มองพวกมันอย่างตกตะลึง แต่ไม่ทันไรก็ได้มีตัวประหลาดขนาดใหญ่เกือบเท่าคน บินเข้ามากระแทกกระจกเพื่อล่าพวกมัน ตอนนี้กระจกได้แตกออกมา พวกมันเริ่มเข้ามาบุกถึงข้างในห้างแล้วแชนลี่สาวสวยพนักงานห้างก็ได้โดนตัวที่เหมือนยุงกัดเข้าไปที่ลำคอเธอนั้นเจ็บปวดและลงไปนอนกับพื้นตรงที่โดนกัดของเธอเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆจนเธอทนกับความเจ็บไม่ไหวและได้ตายไปในที่สุดพวกพระเอกจึงได้จุดไฟหวังที่จะสู้กับพวกมันแต่ดูเหมือนไฟพวกนี้กลับทำให้ห้างเกือบไหม้และก็ได้มีคนพลาดโดนไฟเผาจนเกือบตายไปอีกด้วยตอนนี้พวกเขาสู้กับพวกมัน ออลี่ที่เป็นนักแม่นปืนได้ร่วมมือกับพระเอกเพื่อเข้ามาช่วยลูกชายของเขาและขับไล่พวกมันเอาไว้ได้หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้ามาซ่อมรอยแตกของกระจกจนปิดรอยรั่วเอาไว้ได้ในตอนนี้คาร์โมนีที่พูดถึงแต่พระเจ้าก็เริ่มได้รับความเชื่อจากผู้คนเพราะดูเหมือนตอนที่มีแมลงมาเกาะที่ตัวเธอเธอนั้นได้อยู่นิ่งและอ้อนวอนต่อพระเจ้าแมลงตัวนั้นกลับไม่ทำร้ายเธอและมันได้บินหนีไปตอนนี้ดูเหมือนมีแต่ความสิ้นหวัง บางคนที่หมดหวังก็เริ่มกินยาฆ่าตัวตายส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บจากอาการไฟไหม้ก็ขอให้พวกพระเอกฆ่าเขาเสียจะได้ไม่ต้องทรมานจากอาการบาดเจ็บพระเอกเลยปรึกษากับเพื่อนเพื่อที่จะออกไปร้านขายยาเพื่อมารักษาคนที่โดนไฟไหม้พวกเขาได้ออกไปพร้อมกับอาวุธที่ติดมือพร้อมป้องกันตัวเมื่อมาถึงร้านยาพวกเขาได้ค้นหาไปทั่วขณะนี้พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆของพวกแมลงและได้ไปเจอกับซากศพที่เหมือนโดนใยรัดตัวเอาไว้พวกเขากำลังหนีออกมาจู่ๆชายคนหนึ่งที่โดนแมงมุมยัดรัดเอาไว้ก็ได้ฟื้นขึ้นมาพวกเขานั้นเป็นทหารและก็ได้พูดขอโทษขอโทษอยู่อย่างนั้นพวกเขาพยายามที่จะช่วยชายคนนี้ออกมาแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วดูเหมือนในตัวของเขานั้นเต็มไปด้วยลูกของแมงมุมขนาดเล็กมากมายชอนไชไปทั่วร่างกายและแล้วสัตว์ประหลาดที่เหมือนกับแมงมุมก็ได้โผล่ออกมามันไล่พวกเขาหวังที่จะฆ่าใยของมันนั้นมีฤทธิ์เป็นกรดเมื่อโดนจะทำให้ผิวหนังเกิดอาการไหม้และลอกออกมาอย่างรุนแรงกลุ่มของพระเอกได้ถูกฆ่าจากพวกมันไปถึง2คนและพวกเขาก็ได้หนีออกมาพร้อมกับยา และกลับมาถึงห้างก็ได้รู้ว่ายาที่พวกเขาพยายามไปเอามานั้นมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วเพราะคนที่โดนไฟไหม้ได้ตายไปในขณะที่พวกเขาได้ออกไปหายานั้นตอนนี้ผู้คนเริ่มสติแตกและเข้าร่วมลัทธิบูชาพระเจ้าพระเอกได้ตื่นขึ้นมาจากอาการเหนื่อยที่เขาได้พบเจอก็เลยอยากรู้เรื่องนี้เกี่ยวกับทหารยังไงพวกเขาเลยเข้าไปรุมถามทหารหนุ่มที่ติดอยู่ห้างด้วยกันก็ได้ความว่าทหารบางคนได้ฆ่าตัวตายไปแล้วซึ่งเหลืออีกหนึ่งคนเขาก็ได้สารภาพว่าเขารู้แค่ว่าโครงการนี้เป็นการค้นหาเกี่ยวกับโลกอีกมิติหนึ่งที่อยู่ทับซ้อนกับโลกของเราโครงการของรัฐนี้จึงได้พยายามเปิดประตูเพื่อเชื่อมกับโลกอีกใบนั้นคาร์โมนีที่ตอนนี้เป็นเหมือนกับผู้นำลัทธิก็ได้พยายามปลุกระดมให้คนมาลงโทษทหารหนุ่มพวกเขาเริ่มลุกฮือกันและฆ่านายทหารคนนี้พร้อมกับยกร่างของเขาไปสังเวยให้กับพวกสัตว์ประหลาดที่อยู่นอกห้างพระเอกที่ช่วยเหลืออะไรทหารหนุ่มคนนั้นไว้ไม่ได้ก็เลยพยายามหนีออกมาจากห้างแห่งนี้ให้ได้แต่ไม่ทันไรพวกเขาก็ได้ถูกเจอเสียก่อนพวกคนในห้างที่เชื่อในลัทธิเริ่มมารุมเข้ามาหวังที่จะทำร้ายพวกพระเอกออนลี่เห็นท่าทางไม่ดีจึงได้ยิงปืนใส่คาร์โมนีที่เป็นเจ้าลัทธิเนื่องจากถ้าหากเขาไม่ทำอย่างนั้นพวกเขาจะต้องถูกฆ่าเองอย่างแน่นอนและแล้วพวกเขาก็ได้วิ่งออกมาจากห้างและตามหารถของพระเอกในขณะที่วิ่งออกมา ออลลี่ก็ได้โดนปีศาจขนาดยักษ์แทงเข้ากลางอกและดึงตัวเขาขึ้นไปกินส่วนพวกที่เหลือก็ได้หลงหายกันภายในหมอกและตอนนี้พระเอกกับคนที่จับกลุ่มกันได้มาถึงรถและรู้แล้วว่ามีแต่พวกเขาที่ยังอยู่รอดพระเอกพยายามเอื้อมมือที่จะไปหยิบปืนข้างหน้ารถทันใดนั้นก็ได้มีสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาหวังที่จะทำร้ายเขาแต่พระเอกก็ได้หยิบปืนและเข้ามาในรถทันเมื่อพระเอกปิดประตูรถดูเหมือนปีศาจเหล่านี้จะไม่สนใจเขาและได้เดินผ่านไปและแล้วรถก็ได้ออกเดินทางซึ่งเป้าหมายแรกก็คือบ้านของพระเอกแต่เมื่อพระเอกได้มาถึงเขาก็ได้พบว่าเมียของเขานั้นได้ตายลงไปแล้วเนื่องจากกระจกบ้านที่แตกกระจายออกมาจากต้นไม้ที่ล้มทับทำให้หมอกเข้าไปในตัวบ้านและพวกสัตว์ประหลาดนั้นก็ตามเข้าไปฆ่าเมียของเขาได้เหตุการณ์นี้ทำให้พระเอกเสียใจมากคนในรถต่างปลอบใจให้พระเอกสงบสติอารมณ์และสุดท้ายพวกเขาก็ได้ตัดสินใจขับรถออกไปให้ไกลเพื่อหวังที่จะพ้นจากหมอกพวกนี้พวกเขาได้ขับมาได้สักระยะก็ได้พบเจอกับสัตว์ประหลาดยักษ์เหมือนมันจะไม่เห็นพวกเขาและเดินผ่านไปสักพักน้ำมันในรถที่เหลือก็ไม่พอที่จะทำให้พวกเขารอดออกมาจากหมอกได้พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะใช้ปืนที่กระสุนอยู่เพียง4นัดนั้นเพื่อหวังที่จะฆ่าตัวตายแต่ในตอนนี้กระสุนไม่พอจำนวนคนพระเอกจึงได้เลือกเป็นคนที่เสียสละเขานั้นใช้ปืนยิงไปที่คนที่เหลือกับลูกชายของตน เสร็จแล้วพระเอกก็สติแตกและเปิดประตูเพื่อหวังที่จะตายด้วยน้ำมือของพวกสัตว์ประหลาดทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงวัตถุขนาดใหญ่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้เขามันเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆและหมอกก็ได้จางลงพระเอกก็ได้พบว่าที่เข้ามานั้นไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เป็นกองทัพทหารที่ได้ยกทัพมาเพื่อหวังที่จะกำจัดสัตว์ประหลาดพวกนี้และช่วยเหลือคนที่อยู่ภายในพื้นที่พระเอกที่ได้รู้ความจริงว่าพวกเขาที่อยู่ในรถนั้นตัดสินใจผิดพลาดก็ได้ตะโกนออกมาด้วยความเสียใจเขานั้นแทบจะเป็นบ้าและล้มลงไปนั่งกองอยู่กับพื้นพร้อมกับร้องไห้ออกมาอย่างสุดเสียง และหนังก็ได้ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าหากท่านผู้ชมชอบในการสปอยหนังผมก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องน้อยๆนี้ด้วยนะครับ